แสงเหนือเวลาที่เราเห็นด้วยตาเปล่า เราจะเห็นเป็นสีขาวค่ะ ไม่ใช่สีเขียว สามารถดูแสงเหนือได้โดยเฉพาะทรอมโซเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองหลวงแห่งการดูแสงเหนือไม่ใช้เงินสดนะคะซึ่งเราต้องแลกเป็นเงินโครนนะคะ หรือเป็นสกุล เอ็น โอ เค นะคะ การศึกษาเนี่ยดีที่สุดประเทศหนึ่งเลย ประเทศที่เรียกว่าสามารถเรียนฟรีได้ถึงระดับมหาวิทยาลัยเลยนะคะ รู้จักฟยอร์ดไหมคะ จะได้วิวที่สวยงามมากเลยเพราะปลาแซลมอนที่นี่เนี่ยจะมีสีส้มสด Teach and Learn by แสงรุ้ง วันนี้เราจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องที่น่าสนใจค่ะ สิบ เรื่องน่าประทับใจในนอร์เวย์ค่ะ เรื่องที่หนึ่งค่ะ ท่านทราบหรือไม่คะว่าประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่สามารถดูแสงเหนือได้โดยเฉพาะทรอมโซเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเมืองหลวงแห่งการดูแสงเหนือเลยนะคะ ในขณะเดียวกันในฤดูร้อนก็จะมีพระอาทิตย์เที่ยงคืนค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือในช่วงกันยายนถึงเมษายน ซึ่งเป็นช่วงฤดูหนาว อันเนี้ยเราจะไปดูแสงเหนือกันนะคะ ซึ่งเมืองที่มักจะได้รับความนิยมก็คือทรอมโซนะคะ ในลักษณะที่ต้องบอกว่า ในการดูแสงเหนือนั้น สิ่งที่ต่างออกไปจากสิ่งที่เราเคยรับรู้ก็คือแสงเหนือเวลาที่เราเห็นด้วยตาเปล่า เราจะเห็นเป็นสีขาวค่ะ ไม่ใช่สีเขียวแต่เมื่อเราถ่ายรูปออกมาแล้ว มันจะกลายเป็นสีเขียวหมดเลยค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่โดยส่วนตัวก็ถือว่า Amazing สำหรับตัวเองนะคะ ในขณะเดียวกันพระอาทิตย์เที่ยงคืนเนี่ยความหมายคือพระอาทิตย์เนี่ยแทบจะไม่เคยตกเลยในฤดูร้อนนะคะ ซึ่งนั่นคือหมายถึงตั้งแต่เดือนพฤษภาถึงกรกฎาคมค่ะ เรื่องที่สองนะคะ ประเทศนอร์เวย์เนี่ยแทบจะไม่ใช้เงินสดเลยค่ะ ซึ่งเขาเป็นมาก่อนโควิดอีกด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นประเทศที่นิยมใช้บัตรนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นแอปพลิเคชันต่างๆ เวลาที่ไปนอร์เวย์เนี่ยไม่ใช้เงินสดนะคะ ซึ่งซึ่งวันที่แลกไปเนี่ยเราต้องแลกเป็นเงินโครนนะคะ หรือเป็นสกุล เอ็น โอ เค นะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเกือบจะไม่ได้ใช้เลยค่ะ เพราะเราสามารถใช้บัตรได้นะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะดำเนินชีวิตแบบนั้นก็คือไม่ค่อยได้ใช้เงินสดนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่อาจจะต่างไปแปลกไปจากบ้านเรานะคะ เรื่องที่สามค่ะ เป็นประเทศที่ถ้าพูดถึงเรื่องของการจราจร ส่วนหนึ่งก็จะคล้ายๆกับประเทศส่วนใหญ่ในยุโรปก็คือเขาจะให้ความสนใจกับคนเดินถนนความหมายคือถ้าเห็นคนจะข้ามถนนเขาก็มักจะหยุดนะคะ แต่ว่าอันที่น่าสนใจเพิ่มเติมก็คือในการขับรถที่ประเทศนอร์เวย์เนี่ย ปรากฏว่าเส้นทางที่ถือว่าเป็นเส้นทางหลักเนี่ยเราจะต้องให้ความสำคัญกับเส้นทางรอง เช่นถ้าคนขับมาจากเส้นทางรองเนี่ยเส้นทางหลักก็จะต้องควรจะต้องหยุดให้เขานะคะ ถือเป็นมารยาทมากกว่าค่ะ เป็นมารยาทที่เขานิยมกระทำกันเช่นนี้นะคะ ในการข้ามถนนหมายถึงคนนะคะ ในการข้ามถนนแรกๆไปแสงรุ้งหาที่กดสัญญาณจราจรให้ตัวเองเดินเนี่ยไม่ได้ แต่ปรากฏว่าคนออสโลเนี่ยเขาก็ ใจดีนะคะ เขาก็พยายามจะบอกใบ้เราจากฝั่งตรงข้ามว่าที่กดมันอยู่ใต้สัญญาณไฟ ซึ่งเราก็ไม่เคยเห็นเลยนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลก กว่าจะหาเจอว่าควรจะกดตรงไหนก็เอ่อเรียกว่าผ่านไปหลายนาทีเลยทีเดียวนะคะ เรื่องที่สี่ค่ะ ท่านทราบไหมคะว่าประเทศนี้ถือว่าเป็นประเทศที่ การศึกษาเนี่ยดีที่สุดประเทศหนึ่งเลย เพราะว่าเป็นประเทศที่เรียกว่าสามารถเรียนฟรีได้ถึงระดับมหาวิทยาลัยเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น คนที่เป็นคนท้องถิ่นนะคะ คนนอร์วีเจียนเอง หรือว่าเป็นคนต่างชาติเนี่ยนะคะ สามารถเรียนฟรีได้นะคะ แต่ในการเรียนฟรีเนี้ยก็ต้องเข้าใจว่าเราจะต้องออกค่าใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตเองนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าไม่ง่าย เพราะว่าค่าครองชีพที่นั่นค่อนข้างสูงมากๆนะคะ เรื่องที่ห้าประเทศนี้นะคะ สหประชาชาติเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ บอกว่าประเทศนี้เป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกค่ะ เนื่องจากว่าเราดูจากอายุไขของประชากรที่นั่นมีอายุเฉลี่ยเนี่ย แปดสิบสอง ปีนะคะ แปดสิบสอง ปีเนี่ยมันก็จะไปสัมพันธ์กับระบบสาธารณสุขนะคะ ระบบการทำงานต่างๆ ที่เป็นระบบที่ยอดเยี่ยมของที่นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาเรียกว่าเป็นเมืองที่เรียกว่า work life balance ได้ดีมากๆนะคะ เรื่องที่หกค่ะ ท่านทราบหรือไม่คะว่าที่นี่เป็นหนึ่งในชนพื้นเมืองที่เราอาจจะเคยได้ยินในนิทานหรืออะไรก็ตาม นั่นก็คือชนเผ่าไวกิ้งนั่นเองนะคะ ชาวไวกิ้งเนี่ยถือว่าเป็นชนชาติที่เป็นนักเดินเรือที่เก่งมากๆ แล้วเขาก็ชอบค้นหาพื้นดินนะคะ เพราะว่าในแถบนั้นเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นภูเขา เป็นน้ำแข็ง เป็นเป็นสิ่งที่มีแต่ความหนาวเย็นเยอะนะคะ ฉะนั้นนักเดินเรือเหล่านี้นะคะ เขาก็จะมีความชำนาญในการเดินเรือมากนะคะ สิ่งหนึ่งที่เขามักจะใช้ก็คือการใช้นกดูว่าวค่ะ ในการที่จะตามหาว่ามันมีพื้นแผ่นดินที่ไหน ความหมายก็คือเราสามารถที่จะรู้ได้จากทิศทางที่นกบินไปหลังจากที่ ชาวไวกิ้งเนี้ยปล่อยนกกลางทะเลนะขณะที่เขาเดินทางนะคะ เพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราจะเห็นพัฒนาการต่างๆเนาะของเรือไวกิ้งของ วัฒนธรรมต่างๆที่ชนพื้นเมืองเหล่านี้มีค่ะ เรื่องที่เจ็ดค่ะ ทุกคนรู้จักฟยอร์ดไหมคะ ฟยอร์ดเนี่ยคือ เอ่อต้องเรียกว่าเหมือนกับเป็นอ่าวนะคะ ก็คือพื้นที่ที่อยู่ใกล้ๆทะเล แต่ว่าสิ่งที่มันพิเศษจนมันกลายเป็นฟยอร์ดเนี่ยหมายถึงมันเกิดจากลักษณะของธารน้ำแข็งที่กัดเซาะนะคะ กัดเซาะพื้นดินจนกลายเป็นเหมือนกับหน้าผาสูงชัน แล้วก็มี เอ่อ มีพื้นน้ำอยู่ตรงหน้านะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะได้วิวที่สวยงามมากเลยพอมาถึงวันนี้นะคะ ซึ่งฟยอร์ดที่ดังๆในนอร์เวย์นะคะ อย่างเช่นโลโฟเทนนะคะ ที่เราสามารถ เอ่อ ตรงส่วนนี้เราก็สามารถที่จะไปดูแสงเหนือได้เช่นกันนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ เอ่อ โด่งดังมากกว่าก็คือการเป็น เอ่อ ฟยอร์ดที่ ที่สูงชันนั่นเองนะคะ หรือแม้แต่นอร์ทฟยอร์ดก็อีกเช่นกันค่ะ เรื่องที่แปดค่ะ เนื่องจากประเทศนอร์เวย์เนี่ยเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจดีมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นประเทศนี้มักจะมีคนอพยพนะคะ เข้าไปอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ เราสามารถเห็นคนที่เข้าไปเป็นแรงงานนะคะ อย่างเช่นในร้านค้าต่างๆ หรือคนขับแท็กซี่นะคะ ที่มาจากประเทศอย่างเช่นประเทศโซมาเลียนะคะ ประเทศโปแลนด์ ประเทศสวีเดน ประเทศอิรัก หรือว่าปากีสถานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่ใกล้ๆกับทางรัสเซีย เพราะว่าเขามีความใกล้กับรัสเซีย ประเทศเหล่านี้เนี่ยก็จะเดินทางเข้ามานะคะ เพราะว่าสามารถทำงานแล้วก็มีรายได้ที่สูงได้ค่ะ เรื่องที่เก้าค่ะ อันนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เพราะว่าพวกเรารู้จักกันดีนะคะ นั่นก็คือปลาแซลมอนนั่นเองนะคะ ปลาแซลมอนเนี่ยต้องบอกว่าประเทศนอร์เวย์ถือว่าเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องของคุณภาพของปลาแซลมอนมากๆนะคะ เพราะว่าปลาแซลมอนที่นี่เนี่ยจะมีสีส้มสดนะคะ มีเนื้อที่นุ่มแต่ไม่เละ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมีลายชั้นไขมันที่สวยงามนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นปลาที่ได้รับความนิยมสูงนะคะ เป็นปลาที่ เอ่อเรียกว่าทุกคนทุกมุมโลกเนี่ยจะต้องอยากที่จะต้องนำเข้าไปนะคะ ซึ่งหมู่บ้านที่เรียกว่าดังเมืองเล็กๆก็คือทรอมโซเนี่ยที่เป็นเมืองที่คนไปล่าแสงเหนือ ในขณะเดียวกันก็ขึ้นชื่อเรื่องของปลาแซลมอนด้วยค่ะ เรื่องที่สิบค่ะ บ้านแต่ละบ้านมีประตูสองชั้น ที่นอร์เวย์นะคะ เนื่องจากเป็นประเทศที่มีอากาศหนาวเย็นมากนะคะ เรียกว่ามีอากาศที่มีความทรมานประมาณนึงเลยจากประเทศ จากคนเมืองร้อนไปอยู่นี่จะถือว่าทรมานมากๆนะคะ หนาวเย็นมากๆ เพราะฉะนั้นบ้านของเขาเนี่ยนะคะ ซึ่งอากาศส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะอยู่แถวๆเลขตัวเดียวหรือติดลบนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านเขาเนี่ยจะเป็นบ้านที่มีประตูสองชั้น ความหมายก็คือเขามักจะทำอย่างนี้ค่ะ ว่าชั้นแรกเนี่ยพอเปิดเข้ามาอาจจะเป็นบริเวณที่ ห้องเล็กๆที่แขวนเสื้อผ้าเพื่อเสื้อโค้ทต่างๆรองเท้าที่เป็นรองเท้าใหญ่ๆเนี่ยนะคะไว้บริเวณนั้นก่อนที่จะเปิดเข้าประตูบ้านอีกทีเพราะว่าเขาป้องกันความหนาวเย็นนะคะแล้วก็ป้องกันไออุ่นจากในบ้านเนี่ยออกไปข้างนอกค่ะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะแล้วเจอกันในคลิปถัดๆไปค่ะ